บอกได้ไหมโหดบอกต้นข้าวใหญ่ไว้เร็ว
ธันวาน้อย รดต้นมะพร้าวกับพ่อสบายดีเด้อพี่น้อง
บอกเร็ว ใหญ่ไว้เด้อว่าดู
FC เบิดสุขุสุคน ทักทายสบายดี
อืม อืมต้นข้าว
สองสาวเพิ่นก็เป็นไออีกแล้วก็เลยบ่ไปโรงเรียน เสื้อแขนยาวก็มีหลายโตอยู่ได้พี่น้องเอ้ยแต่ว่าพวกเขาบ่ใส่ เขา จะเป็นหยังแหล้วบ่พากันใส่เสื้อแขนยาว ยามหนาวเขาบ่ใส่
ยามร้อนสิเสื้อแขนยาวยามหนาวสิเสื้อแขนสั้น
เอาก็สิบอกแค่ที่บังคับเขาได้เขาบ่ใส่ก็คือเขาบ่ใส่เนาะ
ไปนี่
ที่จริงน่ะมันมีเสื้อแขนยาวนะ แต่ว่าไม่ใส่กัน เมื่อยบอกแล้วเขาบ่ฟังก็เลยอย่าเว้า
โอ้ปลาดีใจแล้ว
เว้าแต่คำเก่าซ้ำๆก็บ่ไหว
มาพี่พี่มา
ขานเว้าแล้วเขาก็ใหญ่เขาก็รู้เรื่องเบิดแหล้วเนาะเขาก็บ่อยากฟังแล้ว
ต้นนี้มาต้นนี้มา
แล้วแต่เขา
ไปไวๆเด้อ ต้นนกผากับท่านว่าน้อยสบายดีเด้อพี่น้อง
เป็นไอเป็นหวัด
ลมใหม่ลมแห้งได้มั้ง
อากาศหนาวนั่นแหละเล็กน้อยก็บ่ค่อยสบายกันดุ
มันเป็นที่สีเป็นบึนบึนเลยนะมึง ไปรีอยู่ใต้ทำหน่อยลมแห้งได้มึง
แห้งบ่มื้อนี้ก็
โอ้ยยังบ่ทันมาสิได้นี่เครื่องสวยๆนี่
แค่ยังสิไปเฮ็ดทางนำเขาบ่
ฮะ
ได้ไปเฮ็ดทางนำเขาบ่น่ะ
ไป
เขาแล้วนี่
อืม
เล็กน้อยก็บ่ได้ไปโรงเรียนแต่ว่ามาหดข้าวโพดให้ โพด มันยังบ่ทันได้กึ่งมาบ่ให้
ไปเอาขี้หมูไปขอไปขอน้ำขี้หมูลุงเขา
เอาให้ไปนำบ่
ถ้าเขาหายเขาไถไปตักไถมาโหดตัก
เออผู้เพิ่นจี้ พ่อน้องหลีก็มาเริ่มเฮ็ดงานแล้วพ่อน้องหลีก็ได้
โหดต้นไหนลูก โหดต้นไหนวันนี้ต้นไหน ต้นไหนบ่ทันโหด ต้นไหนยังบ่ทันโหดต้นไหน ต้นไหนยังบ่ทันโหดหาโหดต้นม่วงปะ เดี๋ยวพี่มาพี่โหดต้นม่วง ฮะ นี่โหดต้นม่วงเนาะ โอ้ย มีหน่อยมายังบ่
เอาอันหนูบ่ตัวหนึ่ง มาให้ เออเราไปใส่เริ่มใส่กับหนูแล้วเนาะ
เราไปยิง
เออ ล้างมือแหน่เพิ่นว่าน้ำใสใสโซลาร์เซลล์
ล้างมือบ่อันนั้นน่ะอัดไว้หยัง
เอานู่นมันแตกยอดขึ้นมานะ โอ้ เท่าไรยอดเนาะ อีกหลายปีสิบ่ห่มใหญ่บ่ ห่มใหญ่ก็ผูกเปต้นม่วงนั่นน่ะ แน่ไหนลูก เป็นตาสั่งคือหยังนี่ตื่นนอนนะ แล้วหดสวน หากระต่อท่อลงพี่น้องเอ้ยหากะไปซื้อท่อมาใหม่ ป้าดาว ก็ไผ่กะ
109ไปเลยออกของธรรมดา
ท่อหนึ่งท่อหนึ่งนะ
เอาพี่ลูก
เบิดจากท่อสามบ่
สาม มาพี่ดิ
306บ่
อุ้ยอีก50ป่ะ เขาถอไทยเลยตรงมันเหนียวเหนียว
ท่อไทยเบิดบ่แม่นบ่นะ
บอก
ความทางความหนาบ่
ถอไทยมันสิเหนียวมันสิบ่ค่อยไป เหนียวทน
ฉันรอหดสวน ลมมาเลยเด้บัดนี้ลมแห้งมาเลย บ่ได้ใส่ซุปเปอร์บักดกบ่นะ ไปยังไงได้เล็กสินบ่ เอาไปโลดแล้ว เอาอยู่บ้านเนาะรถเข็นห่างนะ โอ้ยลมแห้งอะ
มามาหดต้นนี่มาเร็ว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  มามา พี่นี่คือเป็นหมาของเธอเธอเป็นเฉย
โอ้ยบ่เป็นดอกว่ะ มักจักเลย
ยังเป็นกับหมา
ของอันปูห่างแล้วเป็นดอกแล้ว ยังพันเป็นบ่ แฟนไปแน่ แล้วเบิดบ่เนยทางน่ะ ต้มอีกแล้ว เอาไหมลูกเอาไหมพอเอามาให้ไหม ถ่าย เออลมแล้วช่วยมาลมบุญวงมา
ใช่หนูน่ะ
เนี่ยเราอยู่เที่ยงพอแล้ว
มาหนูไปใส่ตู้เย็นไว้เลยเด้เด้
แกงเฮ็ดแล้วก็
แกงเห็ด
น่าจะปวดแข็งละ ตัวใหญ่เติบบ่
นูของเขา ทำนกก็ปิ้ง นกยังแหละ
มา ตัวมาอูดนั่น
ก็บักกูดกำลังเป็นใบ
เฮ้ยไข่
ตามมันแหละมันไหลไปนั่นแหละ
เอออันเพิ่นก็อยากมีเครือส่วนเออจับดีๆอยู่บ่นั่นเนาะ
จับซื่อๆจักจังว่าสร้างภาพบ่จักฮะ
<laughs>
บ่ จับซื่อๆบ่จัก จับดีอยู่นี่ อืม
อื้ออันน่ะ ต้นมะกรูดกำลังสิงามขึ้นมาแน่บัด กำลังปลงใบ ช่วงเก็บตลอดเด้ อื้อเนยลงน้ำเลยล่าสุด <laughs> ตุ้มเลย
ตาก็ไอคืนจนบ่ได้นอน
นี่นะเออเอามันซาละอาบหมดแล้ว
เนาะ
ไปกดเอาแชมพูอยู่ห้องน้ำนะ อาซาไปกินยังพิษบ่เมื่อคืนนี่บ่ไปโรงเรียนเอากินยัง ไปกินขนมบอกขนมเบียดบ่จักบ่ได้กินเนาะ เออ
ซอยหน่อยๆ
นี่ต้นนี้น่างามขอนี่เนาะนี่ อ่ะ มะนาวบอกคือชัดไปเช้าแท้หัวนะ
นะ
สิมาโซลาร์เซลล์ว่าซั่น น้ำโซลาร์เซลล์แห้งได้เต็มท่อเต็มท่อ โอ้เนยเฮ็ดอะไรนั่นน่ะ <laughs> โอ้ยนั่นอีกแล้วมัน
เนี่ยคนมาก
เออโอ้ยสุดใจบ่รู้เอ้ยกับน้ำนี่บ่ต้องบอกแนวบอกนะบ่ฟัง เอาเลย อย่าไปเฮ็ดคือเอื้อยเด้อลูก หนาวหนาวน่ะ
ตัวบังนาวได้ครับผู้โพสต์หาย นาว
ถ่ายพอโอ้ยนะหูจักคุณลูกพอแบบไฟต้นมะนาวขาเฮาก็หลายได้ไปคาน้อยต้นนี้นะ ต้นนี้คามาแต่บ้านใหม่ ต้นนี้ คาน้อย ก็บักใหญ่ๆเลยถ้าไปกิน ขาเฮาแบบบ่ค่อยได้ใส่ปานใดเนาะ บ่ได้ค่อยใส่นะ อ่ะพี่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  พี่พี่บังเนยเนยสิเฮ็ดนะผู้ โอ้ย กุ้ง บ่ไปเลยลูกบ่ไปบ่ไป ทางนี้ก็ปงใบใหม่คือกันทางนี้ก็ได้ นี่ พดนี่ยอดมันลงมาด้วยค่ะนาย ต้นมันมาจากต้น มะม่วงมันมาจากต้น โอ้ยสมาอาบน้ำบัดนี้
โดดใส่ไม้ใช่เด้อ
โอ้ยไม่เสียเด้อเสียเด้อ
อีหยังไงเจ้าหาแล้วสิโดดใส่ไม้ เอาหยาลงมานำเนี่ย นั่นเอาหยาลงมา
เอาขึ้นเอาขึ้นด้วยยานะ ไปเราเอายามาให้กินตอนเช้า
เอาหมดเลยอะ
ฉันบ่ได้นอน ไปได้เอายาม
เอาบ่ได้อายกะ เอาหูเอาบ่ได้ยินยา
มาแรงกับบ่ได้ทดมาแรงกะ
แม่เอียงอะไรอะคิว
ต้นมะเงาะน้ำ
ให้เปิ้ลมาทำไง
หดน้ำแหน่
คนที่หน่อยยังหัวหนาวเลย
ปลาลุงบองให้ใส่เสื้อแขนยาวแน่จ้า เอาไปตากบัดนี้แล้วก็ อาบน้ำสระผมแล้วใส่เสื้อแขนยาวเด้อปลาลุงว่ะ แล้วบ่ พี่น้อยเอาบัวมาทางพี่ เอาบัวไว้สวนผู้ ไป ไว้เสื่องไว้ในเงาสมเสียวนะมาแล้วจะคดจะปะเนี่ย ไปเร็วไปเร็วเขาสิไปสระผมนะปะ ไปกดเอาแชมพูในห้องน้ำนั่น เอาน้ำสระผม ไป เอามือคัดล้างยางบ่เอามือคัดล้างยางด้วยค่ะแว่น โอ้คือผู้สาวคนนี้เนาะ <laughs> มันเป็นตาสร้างคือหยังนี่
ใครเป็นไข่บ่ได้ส่งลงเทียงหน้าเบิด
ไปเอาแชมพูแล้วเนย อันสิสระผมเอาแชมพูอยู่ห้องน้ำนั่น เบ้าเลยซะเบ้ากับอัน สิว่า เนาะหำ อ้าวไม่ว่าฟังความบอกให้เอามืออันคัดหลังก็เอามือคัดหลังโหลด
โอ้มือกันหลัง
เออบอกให้เอามือคัดหลังยางดูไหวบ่ดูยายอ้อยคือไปคือบ่เฒ่าอีเด้อ เออมึงดูนะ <laughs> ย่างก็คืออีกเด้ <laughs> นี่เอาน้ำโซลาร์เซลล์นะ ถูใส่หัวมาเลยเก่าๆแน่ให้เฮามันนั่นน่ะนะ มือคันล้างย่างโอ้ย เออ
โอ้ยนั่น
หอมบ่เนยอย่าพาอย่าพานี่ทูในแถวขมับนี่ เกาแน่ แถวขมับบ่ได้ให้ใช้หน้าใช้ตาโอ้ยยาสระผม ชาหัว เกาเกาเออแถวงอนนะ เออจำบ่คัน เบิดแล้ว พอเนาะไปมา <laughs> น้องหลีดมาได้สมพักมาให้พ่อบ่ ได้ปิ้งไก่น้ำบ่หลีด
ไก่ดิบ
ไก่ดิบ <laughs> เอามาปิ้ง
สบายดีป่าดู เออแม่น้ำอันนั้นเขาพ่อคนได้ยินหรือยัง
จ้า เป็นอะไร
สนองผิดแหละ
ยังบ่ได้ถามไม่นำบ่ได้ไปถามไผเลย
ก็เสร็จท่าบนหนุนเนี่ยเลย
เออบ่ได้สิถามให้
ถ้าอยากไป
ไปแล้วอยู่บ้านก็บ่มีเงินใช้ ไปทำงาน โอ้ยเลือดหัวเข่าเลือดลูกข่อยออกเบิ่ง เบิ่งเบิ่ง
มันเป็นหยัง
โอ้มองดูพี่น้องเอ้ย ล่มนะ
หลบหลบว่านนี้
ล่ม